ใส่บ่ ต้องบอกว่าหลายนะครับอู้ โอ้โถ เต็มเลยนะครับ หลาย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  โอ้ได้สักขนาดนี้เนาะ ตอนนี้เราก็มาสนตะขบกันนะครับผม ดูว่ามันจะมีตัวตะขบหรือเปล่า เก็บมาได้นี่ หาตะขบนะครับ ที่บ้านผมจะเรียกว่าตะขบนะครับผม เขมรนะภาษาไทยเรียกว่าอะไร ตะเกา ครับผมต้นคนอีสานนะครับนี้ก็จะพามาสอนตะขบนะครับผมก็มาอยู่ที่หมายนี้นะครับผม ก็ตอนนี้ ผมเจี๊ยบกำลังสอนนะครับผม นะครับ นี่มากับพรานเจี๊ยบนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันนะครับผม ใส่บ่ ต้องบอกว่าหลายนะครับอู้ โอ้โถ เต็มเลยนะครับ หลาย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  โอ้ได้สักขนาดนี้เนาะ อ๋อ เดี๋ยว แจ่มเลยนะครับ
แม่ง
ปาด หมานนะครับวันนี้นะครับ วิธีการหาตะขบนะครับ ตัวแมงตับเต่านะครับผม ขวง
ใช่
ไปเอาไหม หลายครั้งนะครับ โอ้ตอนนี้ก็ เยอะเยอะ เยอะแล้วนะครับ ถ่ายให้พี่น้องดูครับ ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับผม หาเวลาไม่ กี่นาทีนะครับผม เอา ฮึบฮึบฮึบอย่าเพิ่งหมดแรงฮึบ ฮึบ ฮึบ เอาอีกเอาอีก <laughs> ได้ไหม
ช่อนตัวใหญ่ๆเมื่อกี้
โอ้ น้องบอกเจอปลานะเมื่อกี้ โอ้อันนี้ก็หลากหลายอยู่นะครับผม ไม่มีพลาดนะครับผมจุดนี้นะครับ เยอะเกิน อ้าว เฮ้ย นะครับ พี่น้องดูนะครับ เริ่มได้นะครับผม ก็มาติดตาม ด้วยกันนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้จุดนี้นะครับ โอ้น่าจะเยอะ ก็มาพบกับพรานเจี๊ยบนะครับผม สารเทียบพามาหานะครับผม อันนี้น่าจะหลายนะครับ ใช่ไหม หญ้าหลาย <laughs> ตะขบหลาย
เรียบ
เรียบ เรียบคืออะไร ไม่มี โอ้นู่นมันขึ้นไปโน่นแล้วนั่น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  เห็นไหมนี่ นี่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  ขึ้นมานี่แล้วครับ โอ้ นี่นะครับ โอ้โหมันตอดเจ็บเถอะ
น้ำจิ้ม
ตอดเจ็บขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ ใส่บอ มาดู โอ้โห my god เยอะนะครับเยอะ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  นะครับ บานเลยนะปลาอะไรนะ ปลาตอดนั่นเอง โอ้ มาดูกันเฮ้ยปลาตะขบ นะครับ พี่น้องดู อะไรจะป่านนี้ ช็อตเด็ดช็อตเด็ดนะครับผมช็อตเด็ดเลยเนี่ย ปอด มันเยอะป่านนี้ ตะขบนะครับผม เดี๋ยว ครับ ผมเป็นมือถือนะครับผม <laughs> มือถือเงงนะครับผม อ๋อ โคตรช็อตเด็ดเลยตัวนี้ โอ้โห my god นะครับ ก็เราก็พามาดูตั้งแต่ยัง ไม่ได้สนนะครับจนนั้นสนแล้ว
ฮะ
<laughs> นี่นะครับ
มาทางนี้อีกไหม
อ๋อนี่ โอ้โห โคตรเยอะนะครับ ตรงนู้นเจี๊ยบยังไม่ได้ไปเลย
หาที่เก่าละ
หาที่เก่าก่อน โอเค ฮึบ ได้บ่
แต่30ตัว
3-4 ตัว ได้อยู่ จุดเนี้ยได้เยอะที่สุดเลยนะครับจุดนี้ มันยังมีตัวอีกไหมเราไปดู โอ้ยังได้อีกครับ แสดงว่าจุดนี้ จุดชุมเลย นะครับ
ลูกมันไหลมาก มัน
ผมก็ ถือให้ด้วยถ่ายไปด้วยนะครับผม ครับไปต่อครับผม ไปบอ ที่ ได้อยู่ตัวหนึ่ง ตัว
สองตัว
สองตัว โอ้โห ไปจุดโน้นมัน ไปลองสักรอบตัวมันลึก
เดี๋ยวพาไป น้ำลด
เสียงปลานะครับผมตรงโน้น
หกขึ้นตามมือเลย
ฮะ นั่น ครับตะขบ แค่เราเวก็ขึ้นเลยครับตรงนี้น่าจะเยอะเอ้าลองลุย ฮึบ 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 นี่น่าจะได้บักหลายอยู่นะครับ คาดการไว้ เมื่อกี้ขนาด โกยนะครับ ยังขึ้นตามมือ เอา เดี๋ยวโกยหญ้าก่อนครับอยู่ใต้หญ้า พอได้พอได้นะครับ10 กว่าตัว พอได้นะครับผม ร่วงร่วงร่วง
ยากเลย
<laughs> พรานเจี๊ยบทำร่วงครับผม ก็อีกไม่นานเดี๋ยวจะมีช่องเพิ่มนะครับผม ชื่อช่องพรานเจี๊ยบ Channel นะครับผม ก็ฝากกดติดตามไว้ก่อนเลย <laughs> ยังไม่ได้ทำช่อง เรามาลุยกันนะครับผม ครับ ป๊อดนี่นะครับ นี่นะครับ โอ้โห แถมไอ้อันนี้มาด้วยนะครับผมเขาเรียกว่าอะไร
แมงดา
แมงดา โอ้โหแมงดานะครับตัวใหญ่มากครับผม โอเคเอาใส่มา นะครับผม ได้แมงดาด้วยนะครับผม แสดงว่าคนหาเป็นแมงดา
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นไปจะตายแมงดา อีก3ตัว
สามตัว โอเค นะครับ ครับวันนี้ว่าจะถ่ายทั้งวันก็กลัวไม่จบนะครับ ก็วันนี้ ผมต้นคนอีสานก็ขอลาไปก่อนนะครับก็วันนี้ ก็ได้เยอะแล้วนะครับผมถือว่าได้เยอะนะครับผมแต่ก็จะหาต่อนะครับ จะหาต่อให้มันได้เยอะกว่านี้นะครับผมก็ อย่าลืมกดติดตาม ช่องผมต้นคนอีสานด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับผม